สวัสดีครับ สวัสดีมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ มาดูพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็ได้ พระเครื่องรวยทันใจ พระปิดตาหลวงปู่หมุนนะครับรวยทันใจรุ่นรวยทันใจ รุ่นนี้มาพิจารณาด้วยกันนะครับว่า จริงแท้แน่เท็จยังไง นะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ทำให้งง ทั้งแถบนะครับ ครับ มี เป็นบล็อกประกบนะครับ ตรงนี้บล็อกประกบนี่จะมีรอย มือออกนะครับ รอยเคาะออก เหมือนคล้ายๆว่าเคาะออกนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวจะไปมีรอยลานด้วย องค์นี้เหมือน ข้าวนะครับ เหมือนข้าวก่ำข้าวดำนะครับ แต่ก็ไม่ถึงว่าดำนะครับ เหมือนคล้ายๆข้าวแดงนะครับ ผง รายละเอียดเยอะนะครับนี่ครับรอยประกบ กดลงมายาวถึงนี้นะครับ ยันคมชัดดีครับ แต่มีรอยลานยันตรงนี้ออกนะครับ เพราะว่าไม่มี องค์นี้ไม่มีนะครับ ไม่มี ไม้เสียบ ดึงพระออกนะครับ จะอุดเต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็ตา ไม่มีนะครับ แต่จะมีรอยขิ้นนะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าขิ้น รอยขิ้นออกจากบล็อกนะครับ ขิ้นเคียนะครับนี่ครับ ตรงนี้รอยประกบนะครับ ดูเนื้อครับดูเนื้อองค์พระ ชัดๆนะครับ นี่ เนื้อแข็งๆยุบๆนะครับ ยุบย่นๆคราบน้ำมันครับชัดนะครับนิ้วชัด เป็นร่องเป็นร่องนิ้วชัดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ ครับ ยุบย่นย่ออยู่นะครับ เนื้อ ครับ หู ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเป็น ตามบล็อกนะครับ ตรงนี้จะมีรอยขีด อันนี้ก็จะมีรอยขีดรอยลานอยู่นะฮะ แต่องค์พระเองสวยดีครับ นิ้ว ชัดเต็มนะครับ ดูกันชัดๆไปเลยนะครับพิจารณาร่วมกันนะครับ เม็ดเกษาเป็นเม็ดเป็นเม็ดเรียงกันดีนะครับ องค์นี้ทำให้เซียนตาแตกอีกแล้วนะครับ ได้มาแต่ละองค์ ผมเลยยอมผมจริงๆเลย แต่ละเอียดดีครับละเอียดดี ยันคมชัดดีครับ มีรอยกระเทาะยันตรงนี้หน่อย ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ยันคมชัดแล้วก็ยันนี่ ติด คมชัดหมดแล้วครับแล้วก็จุดตรงนี้ จุดนี่วงนี่ ครับ ตรงม้วนนี่นะครับนี่ม้วนเป็นกลมอยู่นะครับเป็นกลมเป็นหลุมอยู่ แล้วก็ขึ้นมานี่ มีรอย สะเทาะ รอยสะเทาะน้อยหนึ่ง ก็ไม่มากครับ ออกมาตั้งแต่บล็อกนู้นแหละครับ เนี่ยครับ ออกมาตั้งแต่บล็อกเลย นี่ครับยาวถึงนี่เลย นี่ครับจนมาถึงรอยประกบนะครับ นิ้วคมชัดนะครับ นิ้วคมชัด รอยประกบติ่งหู ติ่งหูใบหู ชัดครับแล้วก็ติ่งหู ก็ยังชัดนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ รอยประกบแล้วก็ติ่งหู แล้วก็หู นิ้วชัดครับ นิ้วเท้า นี่ครับดูอย่างนี้ชัดเลย แล้วก็รอยประกบคาบปิ้นออกมาเลยนะครับนี่ ประกบปิ้นออกมาเลย นี่ครับ พระปิดตา รวยทันใจหลวงปู่หมุนนะครับ ตรงนี้ก็ชัดนะครับ นูนชัดดี ฝ่าเท้าชัดดี ยันชัด รอยประกบชัด แต่ไม่มี ตรา แล้วก็ตรงที่จิ้มตรงนี้นะครับ นี่ ไม่มีนะครับ สงสัยจะเป็นองค์แรกมั้ง องค์แรกๆเลยมั้ง ที่ทำออกมา แต่ว่ามีรอย ออกจากบล็อกนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะครับมาพิจารณาด้วยกัน ยังงงครับ นี่ยังไม่มีตรงนี้ตรงนี้ ถ้าว่าเก มันต้องแถวนี้จะไม่คมชัดนะครับ ลองตัวนี้จะตื้น อันนี้ลองไม่ตื้นนะครับ เป็นไปตามบล็อกอยู่นะครับนี่ครับ ชัดเจนอยู่นะครับ นี่ดูด้านข้างดีๆ เหมือนออกมาจากวัดเลยครับมีกำมะหยี่ นี่ครับเนื้อ ชัดๆเลยนะครับ นี่รอย สองขีดรอยสังฆานะครับ รอยสังฆา ตะกี้ก็ตรงนี้ไม่ติดนะครับ นี่ครับ เอาให้ชัดๆไปเลย ตรงนี้ไม่ติดอันนี้ร่องลึกคมชัด นิ้วลึกคมชัด ดูพิจารณาไปด้วยกันนะครับ ติ่งหู คมชัดนะครับ จะมีรอยลาน ยัน นี่ครับตรงนี้ที่ว่ารอยกระเทาะ มาตั้งแต่ ออกจากบล็อกนะครับนี่ แล้วก็นี่จุดคม ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เกตจะไม่มีนะครับนี่สองจุดนี้ จะไม่มีคมจุดตรงนี้ นี่ แล้วก็ตรงเว้าขึ้นมานี่ก็เม็ดพระศกตรงนี้ เกจะไม่มีนะครับ แต่องค์นี้ยันตรงนี้สะเทาะออกนะครับ นี่ครับ แล้วก็เส้นตรงนี้ ลองนี่ ยาว สังฆานะครับ สังฆา ยาวชัดเจนนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ ชัดเจน นี่ครับ ยาวลงมานี่เลย นี่ก็ติ่งหูตรงนี้ขึ้นมานะครับ มีติ่งหูนะครับนี่ นี่ก็เส้นตรงนี้ นี่ก็เส้นนี้ มีครบหมดนะครับ จีปิ้น ก็ตามเข่านะครับ นี่ครับ มีครบหมดนะครับ แต่ไม่มีสองอย่างเท่านั้นแหละครับ คือรอยเจาะ กับปั๊มตานะครับ สองอย่างแค่นี้นะครับ แต่มีรอย ขูด แบบว่าขูดออกเอาออกจากบล็อกนะครับ เหมือนเคาะแล้วมัน ทำให้ตรงนี้มันหลุดนะฮะ นี่ ทำให้ยันมันหลุด เขาก็เลยไม่เคาะมันครับ เขาก็เลยเอาไม้จิ้ม เพราะว่ายันตรงนี้ก็จะหลุดเหมือนกัน จะเป็นรอยสะเทาะ นี่ แต่เม็ด คมชัดนะครับ นิ้วมือ คมชัดครับ คมชัดนะครับนี่ เอาชัดๆเลยนะครับ พิจารณาไปด้วยกันนะครับ นี่แล้วก็มีเส้นนี่ครับ เส้นตรงฝ่าเท้าใต้นี่ ครับนี่ เส้นมี สีเนื้อ สวยอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ องค์นี้ทำให้เซียนงงอีกแล้วนะครับ มันมีด้วยเหรอ องค์แบบนี้มันมีด้วยเหรอ มันไม่น่านะ แต่ว่าก็มีนะครับ แต่ไม่มีที่เดียวนะครับ จุดนี้ครับ หนึ่งเดียวมั้งครับ <laughs> คงจะมีหนึ่งเดียว คงจะมีหนึ่งเดียว นี่ครับ รอยยุบย่นนะครับ ตามเนื้อ พระนะครับ ซูมให้ใกล้ซูมให้เห็นเลย แบบชัดๆเลย เฮ็ดดีเลยครับ ขอบคุณครับที่รับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝากถาม กันด้วยนะครับ เซียนท่านทั้งหลาย กดติดตาม เพื่อจะได้รับชมพระแปลกๆ เหมือนที่ผมเอามานี่นะครับ ตรงเดะมีเดะ แต่ไม่มี ตรงนี้นะครับไม่มีตะกรุดอุดปิดหมดเลยครับ เหมือนลงมหาอุดไว้เลย ปิดหมดเลยครับไม่มีเลย ไม่มีรอยอะไรเลย อุดเต็มปิดเต็ม แต่องค์พระสวยนะครับองค์พระสวย ขอบคุณครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่ผมด้วยนะครับ จะได้หาพระดีๆพระสวยๆแบบนี้มาให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ